บุฟเฟ่บอกกูได้ว่ามันบุฟเฟ่
ผมก็
จุดธูปจุดเทียนยังไง
ไปจุดธูปได้แบบนี้แม่จุดธูปกินไม่ได้ปู
เอาน่ะ จะไปมองเย็นเบิ้งหน้าพลังห้อนใครหิวก็กินด้วย
ตามสบาย
ตามสบาย
เฮ็ดเอาไปเอามันเด้อนี่ว่าให้เฮ็ดให้เฮ็ดเอา
เฮ็ดเองดอกว่า
อยากกินบ่เหมือนว่าแน่เงินเนี่ยเกีย
ครับผมก็เป็นเอ่อบรรยากาศเนาะครับเนาะอ่าแม่สมพรเพิ่น เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวอ่า
นี่เรื่องสิ้นเนี่ย
ให้ปูเนาะ อ่ามีสามถ้วยสี่ถ้วยครับเกาเหลาพร้อมครับ
ลูกที่เขาแซ่บว่ามันจะจวนได้
เพิ่นก็ เฮ็ดดีเฮ็ดครับเฮ็ดดีคักหลาย
ของแท้ก่อน
อ่าเพิ่นก็ว่า จุดธูปจุดเทียนบอกปู่
เออ
จากแค่พักค่ะ
ผมรอดอ่ะ
ครับผม เบิ่ง
เอาเอาเอาน้ำซุปฟังพี่แล้วมันจะแซ่บ
บรรยากาศไปเรื่อยครับ
น้ำซุปเอาทั้งฟังลูกสิ้นไปเด้อ
ไม่เอามานั่งเรือนนั่งปรุงเนี่ยนั่งปรุงเนี่ยลองทานลองทานถึงขออนุญาตบ้านก่อนกันท่านมู เดี๋ยวแม่วันที่สามละเฮ็ดลงท่านอยู่ เฮ็ดลงท่านแต่เดียว เฮ็ดท่านบ่
ครับผมก็เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ
ก็สองหมอกับมีตัวหมอก๋วยเตี๋ยวต้องสอง
อันจะว่ามีสองแต่แม่ค่ะนะเฮ็ด คือคือกันกันนี่น้ำปรุงคนนี้นี่ร้านเนี่ยปรุงเนี่ยแต่ส่วนส่วน
นี่นี่นี่ เฮ็ดมัดบักไปสองปีแล้ว น้ำส้มเอารส
น้ำเป็นน้ำส้มติเนี่ย
น้ำส้มครับน้ำส้ม
จะใส่หลายเด้อ
มักมาสองปีแล้ว มันหวานน้ำส้มของแท้ซะน่ะ เอ้าเจอกันน่ะใส่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยบ่มีข้าวเลยดิ เฮ็ดมาเต็มที่หรอกสองกระปุกเอามานี่กระปุกแล้ว
ได้สูตรบาทได้เปิดร้านละบาทได้สูตรละบาท
ใส่รสใส่รสก๋วยเตี๋ยวปรุงเครื่องก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ ได้ไรไอ้น้ำต้มน้ำเออลองกิน ขาดเลยนะก็ว่าไป
แต่นี่มีผู้ชายคนหนึ่งสองคนเขา ผัวยางเข้าไปในตลาดเจ้าของกำลังจะไปจักก็ลืมอย่างบุ ยางออกมาได้ปะเนี่ย เอ้าคนนี้มันลักจักรยานนี่หว่ามันกำลังชำแหละว่าสันว่า มันกำลังชำแหละ ที่นี่ที่นี่โตกระโตกระโตมาถึงโตก็เลยว่า อ้าวแกขโมยจักรยานฉันแกกำลังจะลื้อเลยนี่ ว่าโตว่ากำลังจะลื้อนี่ว่าสัน โตว่านะ ทีนี่มันว่าโอ้ยอีอีคนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดมันเลยมันจะล่ำโตเด้ปะเนี่ย
โอ้คนที่มาเอาจักรยาน
เออแต่ว่าเขาค้นพื้นที่ แต่นี่โตก็จีห้องให้คนซอยในในความฝันน่ะว่าคนนี้รักจักรยานที่นี่มันมีแต่พวกมันเหมือดมันพากันนิ่งเหมือดบ่มีไผติงโตก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่
อ๋อ
ฉันหยอกแกเล่นดอกอย่างงั้นอย่างงี้แกก็เลยทำท่าแบบกลมกลืนไปว่าบ่ได้ว่าเขาแกอยากดูของเก่านี่ว่าสั่นโตเลยเว้าหยอกเขามันสิออกโตเขาอีหลีเด้อ
อื ม
โอ้
แกอยากได้ของเก่านี่ว่าสั่นโตแบบว่ามันมันมันเป็นรถแบบ
<chuckles>
แบบสะ
จักรยานใหม่ครับบอลรุ่นรุ่นเก่า
สะสะบ่สมัยแต่ก่อนเวลาตกขี่แล้วตัวจะต้องเอาขาป้ายน่ะนึกได้บ่ที่มันที่ที่มันเป็นรุ่นเก่าอ่ะ
โอ้ เออ
อืม
สมัย
จักรยานกับเก่าบ่แม่นจักรยานรุ่นใหม่
บ่จักรยานแบบมันมันมันมีข้างหลัง
จักรยานนั่น จักรยานผู้ชาย
จักรยานพอซ้ายเวลาตกถีบตัวเอาขาเข้าไปเด็กน้อยแล้วตกปีนขึ้นจังซี่แม่นบ่ล่ะเวลาเวลาเวลาตกขี่น่ะ
อืม อืม
จ้า
แค่นี้ว่าโอ้ยเจ้าอยากได้ของเก่าเจ้าก็บ่บอกเนาะตกผัดว่าจังซี่แบบหยอกหยอกเขาว่า ทีนี้เขาเห็นตัวหยอกเขาเขาก็เลยมองหน้ากันเอ้ยมันไม่มีอะไร แบบมันไม่มีอะไรแบบคล้ายๆจะคืนจักรยานให้ตูน่ะ
ค่ะ
โตก็กลมกลืนแบบแกอยากดูของเก่าแล้ววะแกไปแงะอยู่นั่นน่ะโตเลยวางสิ เอาว่าที่ออกหาเก้าสี่สี่เก้าหาอีหลีเด้อนี่งานนี่
อืม
ใจว่าน่ะโตเก่าแม่
ตัวเก่า ว่าหันออกเก้าหาเนาะแม่
เก้าห้า
อืม
เก้าห้าเก้าสี่เป็นบ่ล่ะ
อืม
ก็เอาสามตัวปูนี่แล้ว
อืม
มันโตเก่าแม่เหรอ
เพิ่นก็เพิ่นก็เพิ่นก็ให้ตัวเก่าเนาะว่าหันเนาะ
อืม
มันให้ตัวเก่าดิมื้อนั้นมื้อมื้อที่
อืมเมื่อ อืม
มื้อที่มา
ห้าเก้าสี่บ่
ปกติบ่ออกพอมาฮอดนี่แล้วเออ ถ้าทั้งนี้บ่ถามนึกบ่ได้เด้เนี่ย
<laughs>
เอาฝันอีหยังค่ะก็ว่าฝันบ่คือแต่ไอ้เรื่องก๋วยเตี๋ยวนี่นึกว่าเป็นอาทิตย์แล้วโอ้จะไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้ปู่กินปู่ พอมาฮอดแล้วบอกปู่ ลูกเอาก๋วยเตี๋ยวมาให้ปู่เด้อเดี๋ยวกำลังตั้งน้ำกำลังเดือดทาก่อนเด้อโอ้ยพอสมปากทาอยู่ว่าซั่น
อา
เอาแล้วพ่อจะกินเป็นตีก๋วยเตี๋ยวว่าซั่นว่า
โอ้ <laughs>
อ้าวเป็นจังสิกินบ่เป็นนะสมัยนั้นบ่ทันมีก๋วยเตี๋ยวบ่หรือจังได
บ่บ่มีดอก
เออ
เออ
ขี้เกียจพุ่นเนาะ
อืม
เราเราว่าแล้วพ่อสิกินเป็นตีว่าซั่นว่า
<laughs> เออ
เออพ่อกับพ่อสิกินเป็นตีก๋วยเตี๋ยวว่าซั่น
<laughs>
อ้าวเป็นจังสิกินบ่เป็นพ่อบ่มีแขวว่าซั่นแล้วว่า
เออ
ยังขี้เกียจตีขอป๊อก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 ยัง
<laughs>
เอ้ยเราว่า
ชุ่มพุ่นน่ะ
เออ
พ่อสิกินเป็นตีแล้วว่า
อืม
เดี๋ยวสิไปถามใหม่อยู่ กินได้บ่พ่อ
<laughs>
สิไปถามอยู่
อืม
พ่อกินได้บ่สิถามอยู่กินเป็นบ่ เอาแบบนี้งวดหน้าจะเอาสุกี้มาให้แล้วกินแล้วสิกินเป็นติ
เรียกได้ไก่ หรือหรือมึงเอา
<laughs>
เดี๋ยวไปแทนแทนพ่อลุงเถอะ
บ่
แม่
มึงซื้อไปแทนพ่อลุงเถอะ
บ่บ่บ่แม่นถ่าถือกเด้บ่ถือกก็มา
จ้าจ้าอันนี้ก็บ่ทันได้นั่นเนาะแม่สมพรก็มาเอง
เออ บ่ถือกก็มา
เจอโดยบังเอิญค่ะท่านผู้ชม
มันบ่มีมันมัน
มันโควิดมันว่างบ่มีเวียกเฮ็ดสิมาแต่หาแต่ปูยังว่า
อ๋อ
เดี๋ยวว่ามันมันซื้อมาแทนที่
มือนี้ก็ได้
มันบ่มีเวียก
แต่แม่สมพรมักหาเก้าสี่บ่พูดถึงว่าส่วนตัว
เออ
ห้าสี่เก้าสิบ่สวยบ่
หาสี่เก้าบ่ค่ะ
มันสิบ่สวยบ่
ว่าไม่อย่างบ้านเนาะ
จักแล้ว
ที่นี่ก็
อืม
ถามผัวอีกเด้บัดนี้ พ่อมึง เห็นไหมโทรศัพท์น่ะว่าซั่นว่าเห็นโทรศัพท์ไหม ผัวก็เงือกหน้าจังซี่ล่ะ
หมายความว่าไงแล้วคือ
เงือกหน้า เงือกหน้าเห็นน่ะ แบบโทรศัพท์ตัวหายไปเครื่องนึง
อืม
แต่นี่ไอ้เครื่องนั่นมันลงท้ายด้วยแปดแปดเนาะ
โทรศัพท์บ่ค่ะเบอร์เพิ่น
เออ
สิบสองถังละบาทรวมหมดวัน
มันจะบอกแปดแปดน้ำบ่
เออ
มันจะบอกแปดแปดมันติ เห็นเห็นปูเว้ามื้อนั้นบ่ ที่ปูเว้าอยู่นี่น่ะ
อยู่ทางไหนยุคนี้สิบสิบสอง
ที่ว่า หวยเพิ่นบอกหยังนะว่าติ
ยืม ยืมตัวเติมอีกหกถัง
แต่นี่พอเขาบอกว่า ห้าเก้าสี่คำว่าแปดเก้าแต่เราว่าว่าแปดเราว่า ได้ได้ได้เบิ่งบ่
แปดอืมฉันบอกแปดแล้วก็อืมอ๋อ
แปดแล้วก็หือแล้วเว้าสิแหม
จำโอ้โหพี่น้องแฟนพันธุ์แท้เลยถูกต้องค่ะนี่
เนาะ
เออ
เออแม่สมพรดู
บ่เราเราเราว่าแปดแต่เราบ่เว้าเก้าเด้
แม่น
แปดเพิ่นว่า
เออแสดงว่าแฟนพันธุ์แท้เลยเราบ่ได้มาในมือนั่นแม่สมพรน่ะแต่เพิ่นเบิ่งรับช่องทั้งช่องเนาะ
เออ
เออแปดแล้วก็เสยแล้วก็แปดเพิ่นว่า
อย่าหาไปทางไหนล่ะสิ
เอ้าคือบ่มีเก้าเว้ยมันยังว่าอยู่
เอ้า
เอ้านี่ยังมาฝันไอ้ไอ้ไอ้
เออ
ไอ้โทรศัพท์เสียแต่นี่เลยถามผัวแบบว่าหลงนะ
อ่า
หลงว่าไปไว้ไสแต่เจ้าของหาบ่พ่อพ่อมึงเห็นโทรศัพท์ไหมผัวเงือกหน้าอยู่จังซี่ล่ะ
อืม อืม อืม
เงือกหน้าซื่อๆแต่แต่บ่เว้าว่าอยู่นี่เห็นแล้วบ่ว่าอืมอยู่จังซี่ล่ะ
อืม
อืม
ยกแบบปักปักตีโอ
เออ
เออ้
เฮ็ดเฮ็ดอยู่จังซี่ล่ะ
แต่ที่แม่แต่แต่ที่แม่คู่เพิ่นอันผู้เพิ่นเฮ็ดเด็กที่แม่สมพรเห็นบ่
เห็น
ฝีมือน่ะ
เห็น
มันจะเกี่ยวไหมล่ะกับแปดนี่
สี่ สี่สี่เห็นอยู่แต่
นั่ง
คิดว่า
แต่
นั่งเคี่ยวหมากอ่ะ
นั่งเคี่ยวหมากไหมค่ะคลิปที่นั่งเคี่ยวหมาก
อันอันอันนั้นปูเฒ่าเด้ล่ะ
แต่ผู้เฒ่ากันนะ
แต่
ปูเฒ่าเราบ่บอกจักเที่ยเลย
โอ
จังว่ามีแต่เฮ็ด้เด็กมือเนาะ
อืมบ่ปู
เอาแม่บ่เห็นบ่ อันนี้
อืม เพิ่นเฮ็ดจังว่า
เเห็นแต่ว่าเป็นปูเฒ่าก็เลยว่าเราก็เราบ่ค่อยบอกนะ
อืม
อันก็ว่ามันอันนี้สี่อันนี้ห้าบวกกันจะเป็นเก้า
อืม
เนี่ย
เออ
แม่แม่นาคไขปริศนาออกมาอีกแล้ว
เอ
นั่งเบิ่งกันนั่ง
อ
เออ
เบิ่งอยู่เบิ่งสังเกตเบิ่งมือ
เอ๊ะอีอีอีตอนนั้นน่ะที่ว่าปูถามน่ะที่ว่าปูถามว่าเพิ่นบอกหยังหือ
อืม
เพิ่นบอกหยังหือแล้ว
แม่น
แล้ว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 เราเจ้าว่าว่าว่ามายืนบังกันเบิ่งตัวโอ้ย
แปด
เออ
เก้าหกบ่
ปิดปากไว้
อืม
ปิดปากไว้บ่เว้าต่อ
ย้อนไปดูคลิปได้ค่ะท่านผู้ชม
อันนึงแปดหกแล้วก็กันนึงแปด
บ่พอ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 ถามกับซิบเนาะ
คลิป คลิปปู่เท่ามา
เพิ่นบอกหยังหือที่นี่นางน้อยเพิ่นบอกเลขหยังไอ้ บอกเลขอีหยังหือว่าซั่นใครฟังสามสี่รอบ แปดเก้าหกว่าซั่นว่า
<laughs>
ไปฟังใหม่เด้อ
เออ
ฮะ
แปดเก้านี่ปูย่ำคักๆนี่
บ่
ฮะ
ตอนนาคน้อยเว้าตั้งแต่ยังบ่เว้าเลขสองตัวแหม
อืม
เว้าสามตัวไปไปฟังสังเกตเด้อ
ต้องเข้าไปรับชมรับฟังใหม่นะคะท่านผู้ชมย้อนไปดูค่ะ
ยังยังบ่ทันได้เบิ่งอีอีคลิปล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
เออเพิ่นบอกเลขหยังนะที่นี่เจ้าเจ้าบอกอ่ะแปดเก้าหกว่าซั่น ฟังกันได้ยินแบบนั้น
เสียงแม่นาคบอก เสียงแม่นาค
เอ้าไปฟังดีๆอีตอนที่จะบอกที่นี่มีมีมีคงมีมีเสียงหนึ่งแซมขึ้นมา ห้าเก้าสี่ว่าซั่น
อ่า
แล้วก็แปดเก้าเขาย่ำย่ำดังอันนี้เขาว่าดังแต่อีตอนเจ้าบอกปูนะเจ้าไปเบิ่งคลิปดีๆอีตอนเจ้าบอกว่า
แม่เราเมืองคักเลยเนาะ
เบิ่งหลายรอบนะเจ้าเจ้าเจ้าเบิ่งทีเจ้าเบิ่งทีเจ้ากดเบิ่งใหม่ที
กดไม่ได้นะบันทึกอยู่ไปเลย
กดเบิ่งใหม่
เอาไปย้อนดูเอาเนาะท่านผู้ชม เอฟ ซี ก็ได้กันจากเมืองคลิปนี้เนาะแม่
เออ
มือมืองานเนาะค่ะเนาะ
คือคือแท้ คือคือคือเว้าจังสั่น
อ่า
ให้หมู่ฟังหมู่ก็ว่าอือว่าสั่น เออว่าสั่นว่า
เออ
เออก็เลยสงสัยเนี่ยแต่ว่ามาถามปูเลยเด้ปูว่าบ่แม่น
บ่แม่นบ่ค่ะ
เออ
อืม
แม่สมพรถามมือไหนนี่
ถามมื้อที่ล่ะ
ถามวันนี้ค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่ามามากับมาตอนแรกพอมาตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวก็ขึ้นไปถาม
จ้าจ้า
แล้วก็ไปบอกปูลูกเอาก๋วยเตี๋ยวมาให้ปูกินกำลังต้มน้ำพ่อสิกินเป็นบ่ละโอ้สั่นว่าพ่อกินบ่เป็นเด้ว่าสั่นแล้วว่า แล้วว่าสั่นผัดผัดไก่ย่างตำส้มอะไรพวกนี้แล้วกินเป็น
อืม
ผัดมีอย่างพวกเนี้ยแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวผัดว่า
อืม
พ่อกินพ่อกินกินเป็นหรือพ่อกินบ่เป็นว่าสั่นว่า
อืม
แต่ทีนี้เลยถามมาปูลูกได้ยินในในคลิปเพิ่นน่ะ
อืม
ตอนที่ปูถามน่ะมันแม่นบ่บ่แม่นว่าซั่นค่ะแล้วว่าบ่แม่น
เออ
แม่นติ
แล้วว่าบ่แม่นนี่มันกลับกันเด้อ
บ่เนี่ยดิติ
ไอ้แล้วว่าแม่นแล้วได้แล้วได้แล้วนี่เด้งทุกเที่ย
อ๋อที่นี่ว่าบ่แม่น
โอ้ อ่า
อ้าวฟังชัดๆกันท่านผู้ชม
เออ
ทุกทีมาได้หลายแล้วได้แล้วได้แล้วเด้ง
เออเด้งเลยดิ
เด้งงวดแปดหกได้แล้วได้แล้วแต่ได้แล้วแต่พอบ่ต้องไปเอาอีกเด้อลูกสั่นว่า
โอ้
ได้แบบไหนเนาะคือบ่ให้ไปเอาอีกได้ยังได้ก็คิดอยู่เด้ได้คือบ่ให้ไปเอาอีกได้แล้วคือบ่ให้ไปเอาอีก
อืม
เสียงว่านั่นน่ะ
อืม
เห็นบ่ล่ะอันนี้แล้วว่าบ่แม่นมันสิเวียนซะบ่
แม่สมพรเพิ่นเป็น เอฟ ซี ตัวยง
แต่ว่าแต่ว่างวดนี้บ่บ่บ่คือบ่คืองวดที่แล้ว
บ่ค่ะ
แต่ว่าสอบสอบตรงนาคน้อยเว้า
ตรงไหนค่ะ
แบบเดียวก็แม่หอมหวนเว้าเจ็ดศูนย์ เห็นบ่ลักษณะมันจะคล้ายกัน ไอ้แบบเพราะตอนนั้นปูออกแล้ว แม่อำหวนหันออกมา
อืม
ลอตเตอรี่มาขาย ใส่ละหวยปูเจ็ดศูนย์ว่าซั่น เอ้า
อืม
ตะกี้คือบอกอีหยัง
โตหนึ่งอีกเด้
โตหนึ่งไอ้หยังงวดที่ว่าให้ข้างล่างสี่ห้านั่นน่ะ
จ้าจ้า
เอาแม่แม่คือว่าจังซั่นบ่ฮู้แล้วพัดว่า
<chuckles>
นั่นแหละที่สมพรถือสองล้านสามล้านกันนั่นล่ะ
<laughs>
แบบนี้แหละแบบแบบนี้แหละ
ยินบ่คือหมูเนาะ
เออ
แบบแบบแบบหลุดจังซี่เลย
อืม
เอาไปฟังใหม่เด้อ พากันฟังดีๆเด้อตอนตอน
อืม
พากันฟังดีๆค่ะท่านผู้ชม
นาคน้อยบอกน่ะ ตอนนาคน้อยบอกอ่ะ
มันจะมีเสียง
แปดเก้าหกว่าซั่นก็ได้ยินคักแท้
แป
<laughs>
ดเก้าหกย้อนย้อนไปฟังดูสิคะ
เออ
อีตอนที่ถามนาคน้อย คลิปอันหลังสุดเนี่ยที่ว่าที่ว่าปูนาง มีมีปูสามปูเข่าอ่ะ
จ้ะปูปูเฒ่ากันมา
เออปูเข่าปูนั่นอ่ะไอไอคลิปอันนี้ล่ะ
กับปูตา อ๋อค่ะได้ยินไหมท่านผู้ชมช็อตเด็ดอยู่นั่นนะคะ
อืม
แม่สมพรเฉลยมาแล้วนี่
เอ้า แต่ว่ามันแมนบ่แมนบ่ฮู้แต่เนี่ยเลยต้องมาอีกเนี่ย
ค่ะ แต่แม่สมพรมักมักช่วงนั้นมักเลขตรงช่วงนั้น
เออ
<laughs>
มันมันทะแม่งทะแม่ง
พ่อแม่งบ่ค่ะ
เออ
ทะแม่งคือเจ็ดแล้วแล้วแล้วที่นี่ปูเว้าเฮ็ดเป็นบ่เชียงยืนเอ้ย เฮ็ดกลับหัวกลับหางเป็นบ่หกกับเก้ามันกลับหัวกลับหางเด้
แม่นแม่นค่ะนี่
เราเราคือเราเราคือว่าว่ากลับหัวกลับหางเอา
นี่เพิ่นบอกอยู่ อืม
ก็สังเกตคำเว้าปูน่ะ
อืม
แม่น
เชียงยืนอีหยังเราเว้าเชียงยืนเอ้ยกลับเป็นบ่กลับหัวกลับหางอ่ะถ้า
จ้า
เออ
ถ้าหกกับเก้ามันกลับกันยุ่งสิเป็นบ่ล่ะ
ครับผม
มันงอใส่กันหัวกับหางมันน่ะ
อืม
ค่ะ
เออ มันก็น่าคิดอยู่นะใส่ ก็คิดอยู่น่ะ
<laughs>
เบิ้งปูเนี่ยถ้าว่าตัวจับจุดเราได้แล้วเฝไปอื่นเนี่ยปูน่ะ
อืม
ถ้าว่าตัวขึ้นตัวลงแล้วก็ไปทางอื่นตลอดเด้อ เราสลาดเด้อเราบ่อยู่บนเก่าดอกหนา
<laughs> เออ
จีไปขึ้นไปลงแล้วไปอื่นอีกเด้ว่าว่าลูกหลานสลาดท่านเราแล้วไปอีก
<laughs> เออ
บ่
<laughs>
บ่เรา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 เป็นอีหลีนะปูน่ะ ลูกหลานจับได้ปุ๊บเราสลาดไปอื่นอีกเด้วะเนี่ย เป็นอย่างเราจะกี่ว่าว่าเฮ็ดเป็นบ่กลับหัวกลับหางอ่ะ
เออ
เป็นหยังใจก็จิกลับทั้งหัวทั้งหางถ้าบ่แม่นหกเก้าเก้าหก
เออ
จีจีมาบอกปูได้ว่าสมพรสลาดเด้อปูจะมาอยู่ จะมาบอกปู
<laughs>
นึกว่านึกว่าแต่บ้านปูสมพรสลาดเด้อจะมาอยู่ เอาแล้วว่าเชียงยืนเชียงยืนเชียงยืนเฮ็ดเป็นบ่
อืม แม่เชียงยืน
แม่เชียงเย็นปูเพิ่นบอก
กลับหัว กลับหัวกลับหางหนูหนูได้ยินว่าเฮ็ดเป็นบ่ ไปขายของแล้วติเชียงยืนอีหยังแล้วเว้าน่ะ
เออ
พอพอมานางปุ๊บแล้วก็ว่า เฮ็ดเป็นบ่ กลับหัวกลับหางโอ้ยมันแนวใดอีก
<laughs>
ฟังเบิ่งอยู่หั่นล่ะเบิ่งอยู่สามรอบผัวว่า
อืม
โอ้อีนี่บ้าล่ะ เออตัวก็ฟังอยู่หั่นล่ะ
เออ
นั่นแหละเจ็บ
แต่ว่าแต่ว่าคลิปนี้เบิ่งดีตั้งแต่ต้นจนจบเลยเด้
เจ็บก็เฮ็ดเฉพาะแม่สมพรและยันผู้อยู่ไกลๆบ่ได้เมืองยาวไปเลยแม่นบ่
เออบ่มันมันเบิ่งดีตั้งแต่แรกจนจบ
บ้านพากันนั่งเบิ่งสองคนพากันหัวอยู่สองคน
เอาเอาคลิปแต่ว่าทั้งหมดสี่คลิปน่ะคลิปนี้เบิ่งดีกว่าหมู่
เออ
เนาะเบิ่งเบิ่งบ่นั่นเลย เบิ่งและเพิ่น
บ่แล้วพากันหัวอยู่หั่นล่ะ เบิ่งแล้วเบิ่งอีกอย่าง
บ่เราเราเราเว้าสลาดแหม
ปูบ่ปูบ่แม่
เนาะ อือ เราเว้าสลาดเห็นบ่ที่ว่า น้ำตาไหล แล้วแล้วเออที่ว่า มันบ่บ่บ่มีหยังเอาบ่คิดมันคือสิไหลเรายังว่าเอาเราคือเว้าได้จั่งใดถ้าบ่คิดมันคือสิไหล
น้ำตาใหญ่โปกเพิ่น
เออแล้วที่ว่าบ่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 คิดก็คือสิไหลแบบว่า
ตัวท่านสมัยน่ะบ่ ซุ่มนี่ก็พากันอัดซื่อๆแต่ว่าบ่ได้ฟัง
คำคำเว้าเราน่ะนะ
ผู้นอนฟังค่ะผู้นอนฟังฟังค่ะนี่เลยเพิ่นฟัง
เออแบบว่าถ้าเราเราว่ายายดอกไม้นะ
จ้า
อะขยายดอกไม้แบบน้ำตาไหลที่นี่แล้วว่าสิไหลเฮ็ดหยังบ่มีผู้ใดตายอหยังนะแต่เขาตายก็ก็ยังบ่ไหล
เออ เออ เออจ้า
ก็จิเขาเขาถืออหยังแล้วก็ว่าที่นี่
เออผู้นั้นเลยว่าตั้งไหลซื่อ
เออตั้งไหลซื่อๆแต่นี่ว่ามันบ่คิดมันคือสิไหลเราแล้วเราสลาดปานใดล่ะเอาเราเราเราเว้าคำนี้แล้วแล้วยังโตโตสิคิดได้บ่เอา
อืม
คิดบ่ทันนะ ตัวคิดบ่ทันอีหลีนะฟังคำเว้าแล้วอะถ้าถ้าบ่คิดคือสิไหลแล้วว่า
บ่ทันเลย อืม
อืมแล้วก็เว้าหัวไปอีกแล้วบัดนี้เนาะ
ว่า
หัวหัว
ยาวด้วยคลิปนั้นยาวอยู่
หัวไปอีกแล้ว
แต่ว่าเสียงแม่นาคบ่แม่สมพรฟังมึงว่าเพิ่นฮ้องขึ้นมา
แล้วไอ้ปูปูปูแล้วถามว่าเพิ่นให้ตัวใดฮื้อเลขว่าซั่นฮื้อจะคำนี้แหละแค่นี้เฮ้อนางน้อยเพิ่นให้ตัวใดทีนี้ทั้งนี้ก็ไปใกล้ๆแปดเก้าหกเพิ่นว่าเอ้าเป็นแนวนี้
ช่วง มีมี
<laughs>
คือเป็นแนวนี้ เอาได้ยินอีหลี
แปดเก้าหก
มันมันคือหูเป็นจังได
ๆอีเมียหูฟังแม่นอย่างเดียวเอาเอาโทรศัพท์ติดหูฟังแม่นว่าอีหลี
โอ้
แปดเก้าหกค่ะท่านผู้
เอา
แต่ว่า
ชม
คือเป็นจังซั่น
เฮาฟังเพิ่นๆบ่ได้ยิน
แต่บัดนี้ มาถามปูดิมาถึงมาถามเลยปูมันแมนบ่ลูกฟังแปดเก้าหกหรอบ่แมนว่าซั่นว่า
อืม
อืม
แล้วว่าบ่แมนมันสิแมนนี่
ก็เลยมักตัวนี้ติ
<laughs>
ก็บ่มักปานใด
จ้าจ้าเอาสู่ฟัง
ก็บ่มักปานใดกลับไปนี่ไปฝันใหม่อีก
อ่ามีโอกาสอยู่มื้อมื้อหนึ่ง
บ่ไป
เออสองมื้อ
ไปก็จะไปฝันใหม่อีก
เออ
ไปแม่ไปแม่
ไปขึ้นไปเบิ่งเทิงค่ะ
ไปถามปู่เถอะไป
จ้าไปหาปู่ค่ะท่านผู้ชม
ไปไป